มาต่อกันที่จีนสักหน่อยนะคะอย่างที่เราคุยกันนะคะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นความท้าทายหลักเลยสำหรับสีจิ้นผิงในการรับมือกับวิกฤตอสังหาแม้ว่าจะพยายามผลักดันเศรษฐกิจในมิติใหม่เช่น อี วี เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆก็ตามแต่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่นะคะแล้วก็จะสามารถหลุดจาก lost decade แบบที่สื่อต่างชาติเนี่ยเขามีการพาดหัวไว้มากน้อยแค่ไหนนะคะผู้คุยพร้อมกันกับรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองสวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับ
ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
โหอาจารย์ on wheel ซะด้วยอาจารย์ครับแรกทีเดียวผมถามแบบนี้ก่อนจีนเองก็ดีฮ่องกงเองดูไม่สู้ดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับและล่าสุดก็เกิดปัญหาที่ศาลของฮ่องกงเนี่ยได้มีคำสั่งให้ Evergrande เนี่ยยุติกิจการไปด้วยสิ่งนี้จะส่งผลกระทบเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหนต่อทั้งจีนและฮ่องกงครับอาจารย์
อันนี้ก็ต้องมาดูว่าทางด้านของการตัดสินของศาลฮ่องกงนั้นมีผลยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเขตเขาเรียกว่าอธิปไตยจริงๆนะแต่ว่าอธิปไตยไม่ใช่ว่าฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะศาลของจีนก็นะฮะอย่างกับทางฮ่องกงมันคนละตัวเพราะฉะนั้นในกรณีคนก็จะมาดูกันว่าสิ่งที่มีการตัดสินใจที่ฮ่องกงเนี่ยจะมีผลในทางเป็นรูปธรรมหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่ามาตรการที่จะเล่นงานหรือว่าจะมีการยึดทรัพย์หรือทำอะไรต่างๆมัน สองแสนสี่ กว่าอยู่ในจีนหมดเลยเพราะในกรณีนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาว่าจีนนั่นนะฮะจะมีการตัดสินยังไงคนก็จะมามองว่าผลการตัดสินเพราะว่าสิ่งที่จีนทำอยู่นั้นอาจจะมีความแตกต่างเช่นจีนอาจจะเน้นเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องของการล้มละลายละนะครับแต่หมายความว่าหมายความว่าเขาอาจจะบอกให้ดำเนินการต่อเพราะต้องการที่จะให้มีการสร้างต่อและก็แก้ปัญหาในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่จะมี Impact หรือผลกระทบต่อเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศนะครับซึ่งต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าได้ขณะนี้คนก็มองในลักษณะทั้งสองแห่งนะฮะในลักษณะที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจขึ้นมานักเพราะว่ามีการดำเนินมาตรการในลักษณะอย่างเช่นในกรณีจีนนะครับก็คือบทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์นั้นคนก็มองว่ามันมีความสำคัญนะครับเหนือหรือเหนือกว่าทางด้านของตัวเศรษฐกิจที่ถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้คดีตัวอย่างอันนี้คงจะเป็นอีกส่วนที่จะมาเทสเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อฮ่องกงและมีต่อทางด้านจีนครับ
ทีนี้ตลาดเงินตลาดทุนอาจารย์มองว่ากระทบแค่ไหนเพราะว่าจีนเนี่ยก็ยังดูเหมือนไม่สามารถผงกหัวขึ้นมาในแง่ของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดการเงินได้เลยเนี่ยค่ะในช่วงที่ผ่านมา
เราจะดูสองตลาดนะฮะตลาดจีนกับฮ่องกงนะจริงๆมันมีหุ้นของจีนที่อยู่ในฮ่องกงจำนวนเยอะแต่ว่าสองตลาดนี้นะฮะเราจะเห็นว่าตัวหุ้นเอาตัวเดียวกันนะแต่มีความแตกกันดูจากฮ่องกงนะฮะราคาหุ้นตกต่ำมานะฮะอยู่ในระดับนะฮะที่เรียกว่าต่ำสุดในหลายๆปีเลยลงมาถึงประมาณ สามสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กำลังอธิบายถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทั้งสองประเทศนะครับประเด็นปัญหานี้แสดงให้เห็นถึงหนึ่งนะครับว่าความมั่นใจของนักลงทุนนะฮะซึ่งมีต่อทางด้าน ของจีนเนี่ยกระทบนะครับดูได้จากเรื่องของตลาดหุ้นดูได้จากการลงทุนนะครับระบุดูได้จากเรื่องของอะไรครับการของปัญหาเรื่องเงินฝืดนะครับและดูได้จากประเด็นปัญหาที่ยังคาราคาซังอยู่ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งอันนี้จะว่าจีนในลักษณะว่าเอ๊ะทำไมไม่ช่วยจีนเองจริงๆถ้าจะช่วยเต็มที่ยังทำได้แต่เขาไม่อยากที่ย้ายกลับมาสู่เดิมต้องการที่จะช่วยเฉพาะไอ้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ไปได้นะครับแล้วก็ไปได้ดีในอนาคตเพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็เอาพูดง่ายบริษัทใหญ่ๆตรงนี้นะครับเขาก็ปล่อยให้อยู่ในลักษณะนี้แต่ก็มีผลกระทบต่อเรื่องของความมั่นใจในการลงทุนและจีนเองยังมีประเด็นปัญหาเรื่องของเงินฝืดและก็มีประเด็นปัญหาคนว่างงานในระดับที่จบมหาวิทยาลัยและอีกด้านหนึ่งก็คือหนี้สาธารณะไม่สาธารณะสูงถึงสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะจีนเองขณะนี้กำลังเจอประเด็นปัญหาเรียกว่ารอบด้านพอสมควรครับ
ครับไหนๆอาจารย์แตะไปเรื่องบทบาทของจีนไปแล้วอาจารย์มองว่าสีจิ้นผิงเองนะครับแล้วก็ทางการจีนเองตอนนี้มีแนวทางในการที่จะแก้แก้เกมนะครับในการฟื้นชีพจรเศรษฐกิจจีนอย่างไรบ้างครับ
เขากำลังฟื้นจีนในลักษณะด้วยโมเดลใหม่เพราะว่าโมเดลเก่าเนี่ยนะมันเป็นโมเดลที่ทำให้เขาเองก็ไม่พอใจไม่อัตราการเติบโตสูงโมเดลเก่าเนี่ยนะครับที่เคยขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเน้นเรื่องอสังหาริมทรัพย์เน้นเรื่องของการลงทุนกับเน้นเรื่องการส่งออกซึ่งอันนี้มันไม่ work แล้วเพราะฉะนั้นในหน้าเศรษฐศาสตร์เขาว่า total productivity นะผลิตภาพทั้งหมดสมบูรณ์เนี่ยมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาเล่นโมเดลใหม่โมเดลใหม่ก็คือเน้นเรื่องของอะไรครับการบริโภคของเอกชนสองเรื่องการผลิตกับอีกสามหนึ่งคือด้านเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทางด้านเกี่ยวกับสีเขียวเพราะฉะนั้นก็ต้องการเน้นเรื่องของไฮเทคเขาสังเกตดูจะเน้นเรื่องอะไรกับ อี วี แบตเตอรี่นะครับเยอะแยะมากเลยเพราะในกรณีเขาต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนโมเดลใหม่เนี่ยมันมีต้นทุนอัตราการเติบโตเนี่ยจะต้องช้าลงแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาทำใจนะว่ายังไงอัตราการเติบโตเนี่ยก็ขอให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งที่สีจิ้นผิงกำลังดำเนินอยู่ก็คือเขาก็มองในลักษณะว่าเขาจำเป็นต้องย้ายมาที่โมเดลใหม่ส่วนในประเด็นปัญหาที่ค้างๆจากโมเดลเก่าอย่างเช่น Evergrande อะไรพวกนี้เขาก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปตามนั้นคือไม่ได้เข้ามาช่วยเต็มที่แต่อย่างน้อยที่สุดในด้านอสังหาริมทรัพย์เขาก็จะประคองไม่ไปกระทบกันทั้งหมดเราจะเห็นว่าหลังสุดนะมีการลดช่วยเหลือโดยการออก อาร์ อาร์ ก็คืออะไรครับตัว Reserve Requirement Ratio นะฮะออกมาประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับหนึ่งล้านล้านส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะให้สถานการณ์มันมีแรงกระตุ้นเพียงพอเพราะฉะนั้นปีที่แล้วขยายตัวได้ ห้าจุดสอง สูงกว่านักเศรษฐศาสตร์ที่วิเคราะห์ไว้แต่ปีนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็หวังว่าเขาคงจะแก้ปัญหาในลักษณะนะมีการกระตุ้นแต่ขณะเดียวกันไม่ยอมใช้ระบบเก่าที่จะช่วยกระตุ้นเต็มที่แต่ใช้ระบบใหม่ซึ่งต้นทุนที่จะมีนี้ก็คือต้นทุนในเรื่องของอัตราการเติบโตที่ขยายตัวนะฮะก็มีนักวิเคราะห์ว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่รัฐบาลเองขอให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ครับ
ค่ะอาจารย์มาว่าตกลงจีน lost decade แล้วหรือยังแล้วก็เขาจะเป็นเหมือนญี่ปุ่นที่เป็นทศวรรษที่สูญหายไปเลยไหมคะ
เออจริงๆมันมีคนพูดกันว่าให้อาจจะอยู่ใน lost decade แต่ถ้าลองให้ดีญี่ปุ่นตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อยู่ใน lost decade นะฮะอัตราการเติบโตเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าจีนสามารถที่จะพัฒนาให้ขยายตัวได้ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเขาทำได้อยู่ในเกณฑ์ดีคือพูดง่ายเขารอดไอ้ไอ้ lost decade เพราะว่าห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมาสูงอยู่ในเกณฑ์ที่สูงพอสมควรเพราะดูจากอเมริกานะฮะปีที่แล้วดีมากเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็มีนักวิเคราะห์ว่าเขาอาจจะได้แค่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องมาดูต่อว่าความสามารถเขาเนี่ยจะสามารถที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยด้วยโมเดลใหม่เนี่ยขยายไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า สองพันสามสิบห้า จะกลายมาเป็นอะไรครับหมายถึงหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางเขาจะไปไม่ถึงตรงนั้นจะมีประเด็นปัญหาต้องมาดูกันต่อไปว่าจะสามารถที่จะพัฒนาจาก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดไหนครับ
ครับอาจารย์ครับเศรษฐกิจไทยเองพึ่งพิงกับจีนค่อนข้างเยอะนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจีนความเสื่องซึมลงไปของเศรษฐกิจจีนจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการค้าการลงทุนและเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ดูได้ง่ายครับว่า จีนเองนะครับเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเราตลอดสิบปีคู่ค้าในที่นี้นะครับต้องแยกออกมาถ้าถ้าส่งออกนะครับเขากับอเมริกาเนี่ยผลัดกันเป็นผู้นำแต่ถ้ารวมทั้ง นำเข้าด้วยจีนเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยนะครับอันที่สองเป็นเรื่องท่องเที่ยวก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยก่อนจะเกิดวิกฤตนะฮะโควิดเนี่ยสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบ ล้านคนเนี่ยสิบล้านคน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องการลงทุน การลงทุนในระยะหลังนะฮะปีสองปีหลังเนี่ยขึ้นมาปีที่แล้วจีนเองก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วมีบทบาทเพียงแต่ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวกับอันนี้นะฮะซึ่งถูกกระทบกับที่จีนขยายตัวช้าลงดูได้จากปีที่แล้วนะฮะที่เราเศรษฐกิจส่วนหนึ่งนะที่ไปไม่ถึงเช่นเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเราหวังว่าจีนจะมาถึงหกล้านคนเอาก็จริงๆเหลือสามล้านคนนะครับสามล้านกว่าคนเรื่องของส่งออกก็ติดลบนิดหน่อยนะครับติดลบส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของจีนเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องยอมรับว่านะครับจีนเองส่วนหนึ่งมีผลกับเราดูจากตลาดหุ้นเราที่แย่ส่วนหนึ่งเห็นนักวิเคราะห์บอกให้พวกเราเนี่ยใกล้ชิดกับจีนมากเกินไปเพราะจีนอ่อนลงเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าผลกระทบที่มีต่อจีนก็มีกับเราด้วยแต่ในด้านบวกก็ต้องยอมรับว่าจีนว่าจีนเองยังมีอำนาจทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับที่เราต้องคำนึงถึงและที่ร้ายกว่านั้นนะครับเรามีความผูกพันกับจีนหลายกรอบมากเลยกรอบทวิภาคี
อืม อืม
เอฟ ที เอ กรอบอาเซียน plus one กรอบอาเซบแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือกรอบในเรื่องที่กับอนุภูมิภาคอย่างเช่นที่กำลังคุยกันอยู่นะฮะนะก็มีการคุยเรื่องลานช้างนะครับกับไอ้ที่มาจริงๆมันก็มีทั้ง แอคเมส มีทั้งด้านของกรอบอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับตัวอะไรกับเส้นทางสายไหมของจีนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ต้องยอมรับว่าจีนกับเรามีความผูกพันกันมากพอสมควรเลยครับ
อืมค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ที่มาอัปเดตกันนะคะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับดีครับ
อาจารย์ เมตตามากเลยนะคะ เดินทางอยู่ก็ให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะคะรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะ นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วันนี้คงต้องดูแหละค่ะว่าโมเดลใหม่ของจีนที่อยากจะขยับการเติบโตของเศรษฐกิจ ด้วยเรื่องการบริโภคภาคเอกชน เรื่องการผลิตหรือว่าพลังงานหรือว่าสีเขียวเนี่ยนะคะ ที่ต้องแลกกับต้นทุนก็คือการเติบโตที่ช้าลงนั้น จะทำให้ จี ดี พี ยังโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าได้ก็สามารถหลุดพ้นจาก
อืม
lost decade ได้ แต่ถ้าไม่เองก็น่าจะมีความท้าทาย แล้วก็เศรษฐกิจไทยก็คงได้รับผลกระทบด้วย เพราะเราพึ่งพาจีนเยอะทีเดียว
นะครับแต่ว่าฟังแล้วคุยกับอาจารย์เรื่องท่าทีจีนเองต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลจีนเองยังพอมีเงินยังพอมีกระสุนเหลือนะครับก็ถือว่ายังเป็นหลังพิงได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนที่จะหวือหวาเหมือนเดิมนะครับเห็นเลขสองหลัก
อืมค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วแต่ได้แค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้ว
อืม
เวลาเราไปเปรียบเทียบจะบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากกับเศรษฐกิจที่เจริญแล้วแต่ถ้าไปดูอย่างที่บอก สมัยก่อนจำได้ทำงานบริษัทเยอรมันเจ้านายพูดว่าไงรู้ไหมครับบ้านเรานะโตเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ดีใจกันแต่ว่าของเขาเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยเติบโตค่อนข้างช้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สหรัฐ สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นก็ต้องดูต่อไปจะสามารถพยุงโลกใบนี้ได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับเศรษฐกิจจีนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ